สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News วันนี้ก็เป็นอีกวันที่บรรยากาศในเมืองไทยนะคะก็ดีชื่นมื่นเนาะหลายๆภาคหลายๆจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้นะคะก็จะเป็นการ เล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำกันนะคะวันนี้แอดจะพามาเปิดไฮไลท์ฉลองสงกรานต์ปี 2568 ของ ประเทศไทยเรานะคะก็คือถือได้ว่าโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนาะ line up แน่นทั้งสายวัฒนธรรมแล้วก็สายสนุกนะคะกทม.จัดใหญ่เลยนะคะสงกรานต์ปี 2568 มัดรวมสงกรานต์สายวัฒนธรรมตักบาตรทำบุญสงน้ำรดน้ำดำหัวตีคู่สายสายสนุกกับพาเหรด8ขบวนนะคะลานเล่นน้ำเวที EDM ถังน้ำลันยักษ์นะคะปักหมุดห้างดังถนนข้าวสารสีลม3ย่านสนุกกับคอนเสิร์ตแบบ โนเอลพร้อมกับ สงกรานต์ 2525 นะคะเอาใจคนกรุงนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ถือได้ว่าเป็นการกระตุ้นท่องเที่ยว เต็มสูบนั่นเองนะคะกรุงเทพมหานครจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานคร ประจำปี 2568 ยิ่งใหญ่นะคะทั้งหมดก็ประมาณ 196 จุดทั่วกรุงโดยแบ่งกิจกรรมหลักเป็นสงกรานต์สายวัฒนธรรม ก็จะเปียกน้อยหน่อยนะคะซึ่งก็จะเป็นการจัดงานสงกรานต์ตามประเพณีไทยเน้นเรื่องของความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ส่วนสงกรานต์สายสนุกก็จะเปียกเยอะเปียกมากหน่อยนะคะซึ่งก็จะเป็นการจัดงานแบบเน้นความสนุกสนานและกิจกรรมบันเทิงต่างๆนั่นเองเนาะ ซึ่งนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้เปิดเผยว่าปีนี้เทศกาลสงกรานต์จัดขึ้น ในหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพรวมทั้งหมด 196 จุดทั้งรูปแบบที่เน้นศาสนพิธีความเป็นสิริมงคลความสนุกสนานนะคะนักท่องเที่ยวและประชาชน สามารถเลือกประเภทของกิจกรรมที่ตรงกับความต้องการของตนเองได้แต่ละจุดแบ่งเป็นสงกรานต์สายวัฒนธรรมและสงกรานต์สายสนุกเป็นทางเลือกให้กระจายไปเล่นน้ำโดยไม่ได้ให้แออัดอยู่เพียงในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนั่นเอง โดยมีจุดไฮไลท์สำคัญนะคะ ดังนี้สงกรานต์สายวัฒนธรรมก็คือเปียกน้อยก็ได้แก่สงกรานต์ลานคนเมือง ซึ่งจัดโดยกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2568 เวลาก็จะประมาณสายๆหน่อยนะคะ 10 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา กิจกรรมก็ประกอบด้วยพิธีบวงสรวง พิธีสวดพระ ปริรามันเสกน้ำพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ พิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและการแสดงจากศิลปิน การละเล่นพื้นบ้านและกิจกรรมรื่นเริงในรูปแบบงานวัด ลานกิจกรรมและการสาธิตทางศิลปะวัฒนธรรมไทยนั่นเอง ก็จะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของบางกอกแบรนด์ และก็ของดีอีก 50 เขตนั่นเองนะคะสำหรับลานคนเมือง เสริมบุญต้อนรับปีใหม่ไทยสงน้ำพระ ลอดซุ้มประตูน้ำมนต์ สไตล์รามันนะคะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็กำหนดจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์ลานคนเมืองระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2568 ร่วมสักการะพระพุทธสิหิงค์นะคะที่อัญเชิญจากพระที่นั่งพุทไธสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระนครมาประดิษฐาน บนมณฑลณลานคนเมืองนั่นเองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเนาะเพื่อให้ประชาชนได้ส่งน้ำและก็ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ในเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ พิธีสวดพระปริรามันเสกน้ำพระพุทธมนต์เพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชนและก็ซุ้มประตูที่พ่นละอองน้ำมนต์ที่ผ่านการสวดพระปริรามันเสกน้ำพระพุทธมนต์นะคะ การนำรูปหล่อพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เคารพอาทิหลวงปู่แก้ว หลวงปู่แหวน หลวงปู่เงิน หลวงปู่ทอง หลวงปู่มั่น หลวงปู่คง ก็ได้นำมาให้ประชาชนสรงน้ำนะคะ และก็ในวันที่ 13 เมษายน 2568 เวลา 7 นาฬิกาก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 68 รูป จากนั้นก็จะมีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเพื่อแสดงออกถึง ความกตัญญูกตเวทีนะคะ สำหรับสนามหลวงก็จะจัดมหาสงกรานต์พาเหรดทั้ง 8 ขบวน ลานเล่นน้ำเวที EDM ถังน้ำ ล้นขนาดยักษ์นะคะ นอกจากนี้การจัดงานสงกรานต์ที่ลานคนเมืองแล้ว เทศกาลมหาสงกรานต์กรุงเทพมหานคร ประจำปี 2568 พี่น้องชาวกรุงเทพของเราทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม ชุมชนหมู่บ้านและย่านต่างๆ จะร่วมมือกันจัดงานเทศกาลมหาสงกรานต์กรุงเทพนะคะร่วมกันใส่เสื้อลายดอกออกเที่ยว หรือเข้าร่วมกิจกรรมสงกรานต์เพื่อ สร้างปรากฏการณ์สงกรานต์ลายดอกตามแนวคิดแต่งดอกออกเที่ยวร่วมสร้างปรากฏการณ์ลายดอกบานสะพรั่งทั่วพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีจุดจัดงานเนาะประเพณีการละเล่นน้ำมากกว่า 67 แห่ง ทั่ว 50 เขตกรุงเทพมหานครโดยจุดใหญ่ๆก็เช่นสงกรานต์ลานคนเมืองงานมหาสงกรานต์ World Water Festival นะคะ งานมหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 มหาสงกรานต์ World Water Festival เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2568 ณ ท้องสนามหลวงจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะหรือททท.นั่นเองงานสงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลกโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะมหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2568 จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนาะก็มีการกำหนด กิจกรรมมหาสงกรานต์ใหญ่ใจกลางเมืองระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2568 ณ บริเวณท้องสนามหลวงนะคะกิจกรรมก็จะประกอบด้วย ขบวนพาเหรดมหาสงกรานต์ 8 ขบวนตลอดถนนราชดำเนินกลางในวันที่ 12 เมษายนตื่นตาตื่นใจ กับโซนเทศกาลงานวัดเช่น ก่อเจดีย์ทรายชิงช้าสวรรค์ให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมโซนเสน่ห์ไทยโซนสรงน้ำพระทำบุญตักบาตรและก็รดน้ำผู้สูงอายุ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยโซนลานเล่นน้ำในรูปแบบที่สร้างสรรค์นะคะ นวัตกรรมหรือเอฟเฟกต์พิเศษก็เช่นเวที EDM ถังน้ำล้นยักษ์สถานีเติมน้ำและการแสดง โดรนแปลอักษรนั่นเองนะคะสงกรานต์วิถีไทยทั่วเมืองวัดท่าน้ำห้างดังร่วมจัดกิจกรรม นะคะร่วมจัดกิจกรรมงานเทศกาลสืบสานประเพณีสืบสานสงกรานต์นะคะปี 2568 ก็จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมภายใต้แนวคิดสงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลกยกระดับเทศกาลไทยสู่ระดับสากลพร้อมกำหนด 4 มิติ 17 มาตรการรณรงค์ทั่วประเทศระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2568 บริเวณถนนสีลมนะคะโดยรวมกันเนาะก็ร่วมกับสำนักงานเขตบางรักและก็ผู้ประกอบการถนนสีลมสำนักงานจัดหาทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ PMCU จัดกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงดนตรี การประกวดเดินขบวนนะคะ LGBTQ บวกด้วยนะคะตลอดจนการทำบุญตักบาตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและสงกรานต์สยามผ้าขาวม้านะคะบริเวณสยามสแควร์ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 เมษายน 2568 ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมแสดงคอนเสิร์ต เครื่องเล่นสวนน้ำโซนกิจกรรมต่างๆ งาน Water Festival 2025 เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยนะคะก็ปีที่ 10 ซึ่งก็จัดโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจนะคะจำกัดมหาชนระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2568 นะคะ ก็ณ วัดอรุณหรือเปล่านะคะท่าน้ำสำคัญทางประวัติศาสตร์ 12 ท่าน้ำก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดอรุณราชวรารามวัดกัลยาณมิตรวัดประยูรวงศาวาสวัดระฆังโฆสิตารามท่ามหาราชท่าเอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์เดสติเนชั่นท่าศาลเจ้ากวนอูของศาลนั่นเองนะคะแล้วก็ท่าสุขสยามณไอคอนสยาม ท่ายอดพิมานริเวอร์วอล์กนะคะ คลององอ่างวัดบพิตรพิมุข วรวิหารก็มีบริการเรือรับส่งฟรีระหว่าง เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะสำหรับงานสยามพารากอน ซัมเมอร์ซิปนะคะก็Happiness in Full Bloom นะคะท่ามกลางสวนดอกไม้พร้อมการแสดง street theater นะคะระดับโลกจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็คอนเสิร์ตจากศิลปินแนวหน้าของไทย ก็จะจัดระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายน 2568 เนาะอันนี้ก็เป็นงานมหาสงกรานต์เป็นงานสงกรานต์งานปีใหม่ไทยนะคะ ก็จะมีอีกอันนึงเนาะสงกรานต์ทั่วเมืองวัดท่าน้ำห้างดังก็จะมีการร่วมกันจัดกิจกรรมนะคะ
อาจจะพูดได้ไม่เยอะนะ
สยามพารากอน แล้วก็งานไทยหรรษามหาสงกรานต์ก็อันนี้ก็จัดโดย เดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดนะคะ เทศกาลสงกรานต์สนุกอย่างมีอัตลักษณ์ไทย พร้อมกิจกรรมแสดงศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรมเกมงานวัด การแสดงจากศิลปินชั้นนำ การออกร้าน อุโมงค์น้ำ ความยาว 50 เมตร ขบวนรถไทยหรรษามหาสงกรานต์ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 16 เมษายน 2568 นะคะ ณ M District และอุทยานเบญจสิรินั่นเองนะคะ ส่วนงาน Thailand สงกรานต์ Festival 2025 นะคะ มหาสงกรานต์มหาบันเทิง แล้วก็ จัดระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 เมษายน 2568 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทร็ลเวิลด์ โดยมีกิจกรรมไฮไลท์ก็คือสงกรานต์มหาบันเทิงนะคะ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายน 2568 ก็จะร่วมฉลองสงกรานต์อาทิจุดสรงน้ำพระ ที่อัญเชิญจากวัด กิจกรรมการแสดงจากกระทรวงวัฒนธรรม และกิจกรรม ไทยริมสงกรานต์ Festival 2025 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน พบกับเทศกาลดนตรี กิจกรรมและการแสดงสุดพิเศษนะคะ และอีกงานหนึ่งก็คือ King Power มหาสงกรานต์รางน้ำ 2568 ก็ชวนศาสตร์ความมันณศูนย์การค้า King Power รางน้ำระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 เมษายน 2568 นะคะ อาทิเล่นน้ำฉ่ำกับศิลปิน T-Pop นะคะ T-Pop เนาะ แล้วก็ศิลปินแนว EDM นะคะ ชื่อดังระดับโลกที่รางน้ำนะคะ เต้นสุดขีดกับพาเหรดสุดอลังการปิดอนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ซอยรางน้ำพร้อมกับ มินิคอนเสิร์ตก็จัดเต็มนะคะ แล้วก็มีแถวถนนข้าวสารสีลมสามย่าน พร้อมมันแบบโนเอลกับคอนเสิร์ตสุดฉ่ำนั่นเองนะคะ สงกรานต์สายสนุกอันนี้นะคะ เปียกมากก็คือได้แก่งานสงกรานต์ถนนข้าวสารเขตพระนคร จัดโดยสมาคมผู้ประกอบการค้าถนนข้าวสาร จัดระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 เมษายน 2568 กิจกรรมที่เน้นก็จะเปิดพื้นที่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำอย่างปลอดภัยสูงสุดนะคะ ก็ในงานก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ดูแลด้านนี้มากกว่า 200 คนเลยทีเดียว รวมถึงสีสันอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ ก็คือการประกวดมิส อินเตอร์เนชั่นแนลสงกรานต์ถนนข้าวสาร งานสงกรานต์ถนนสีลม สงกรานต์บ้านฉัน สีสันสีลมระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2568 นะคะ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ตั้งแต่แยกศาลาแดง แยก นราลม กิจกรรม ขบวนพาเหรด แล้วก็การประกวดนะคะ อีกจุดที่ต้องปักหมุดสายเปียกฉ่ำนะคะ ตอกย้ำความสนุกยืนหนึ่งแบบโนเอลนะ หนีร้อนมาปะทะความสนุก ชุ่มฉ่ำสุดตัวกับน้ำสะอาด แล้วก็จุดบริการเติมน้ำฟรีปล่อย จอยสุดเหวี่ยงกับฟรีคอนเสิร์ตยืนหนึ่งเรื่องความปลอดภัยแบบโนเอลตลอด 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนะคะ เวลาก็ 14 ถึง 20 นาฬิกาที่ลานหน้าศูนย์การค้า 3 ย่านมิตรทาวน์นั่นเองเนาะ ก็เป็นงานสงกรานต์ ที่ เมืองไทยประเทศไทยก็คือเป็นหน้าเป็นตาอยู่แล้วนะคะ ก็มีหลายจุดที่สามารถไปเที่ยวได้เนาะ และจุดอีกจุดหนึ่งก็คือสงกรานต์บรรทัดทอง งานสงกรานต์บรรทัดทองก็จัดโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ ที่อีกที่หนึ่งก็คืองาน ศาสตร์สนุกมหาสงกรานต์สายธารแห่งเสน่ห์ไทยนะคะ ก็คือมหาสงกรานต์ตอกย้ำการเป็นจุดหมายปลายทางที่ส่งมอบประสบการณ์ระดับโลกที่ดีที่สุดณไอคอนสยาม เขตคลอง3ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายน 2568 นะคะ สำหรับแอดก็ขอนำเสนอเกี่ยวกับงานสงกรานต์งานปีใหม่ไทยประเพณีไทยที่ต้องสืบทอดสืบสานกันไปนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆของคนไทย สำหรับแอดก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับสงกรานต์นะคะ สำหรับปี 2568 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณข้อมูลจาก today.line.me.th ขอบคุณและสวัสดีค่ะ